ช้างตกมันอยู่หลัง
อีหยัง อีหยังแล่นอีหยัง ฮะ พี่น้อง ช้างเป็นหยังช้าง ช้างเป็นหยัง
มันนะครับมันน่ะจะไปเบิ่งอีแล้ว เดี๋ยว
เฮ้ย มาทำไม ช้างเป็นหยัง เออ
บอกเขาว่าบ่ได้สร้างนะแต่ว่าก็อีหล่าเอ้ย เข้าถึงงานนี้เร็วๆเด้อ
เออ เอามาทำไมทำไม
ช้างตกมันอยู่หลัง
เอาลูกหอย ลูก เอาผู้ใดพ่อข่อยเลย มันที่ตกสวมเขาได้พ่อ บ่ พี่เลศระวัง ไปรถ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  ใช่บ้านไหนล่ะ
ให้ขี่สร้าง
ให้ยีสร้างขั้นอันอยู่อัน ผู้หญิงผู้เดียวน่ะบ่